สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ ยามเช้าๆนะคะ ที่เชียงตุงนะคะ มีหมอกเหมยตกทุกวันเลยนะคะ ก็ 3-4 วันนี้แล้วนะคะ ที่หนาวนะคะ ตอนนี้ที่เชียงตุงนะคะ ประมาณ 17 องศานะคะ 17 องศาก็โอเคนะคะ อากาศกำลังเย็นๆ แล้วก็ หนาวๆนิดๆนะคะ ไม่ได้หนาวจัดมากเนาะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ใหม่ก็จะมา ขอ บอกนิดนึงนะคะ คือใหม่ตื่นมาเนาะก็ใหม่ก็จะมาดูไดหรือว่าดูข้อความความคิดเห็นต่างๆแบบนี้นะคะ ยามที่ว่างหรือว่าอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้คืออะไรนะคะ ที่ใหม่ไม่ได้ ตัดคลิปลงนะคะทำไมช่วงนี้หายหน้าหายตาไปหลายวันพี่ๆก็ถามมาแบบนี้นะคะ คือใหม่ไม่ได้หายนะคะ คือช่วงนี้บอกเลยว่าใหม่ยุ่งมากๆนะคะ แล้วก็ตื่นมาก็ได้มาเจอข้อความข้อความหนึ่งนะคะ ที่แบบทำให้ใหม่ไม่สบายใจนะคะ ข้อความเนี่ยคือมันปี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ใหม่อ่านแล้วก็แบบจี๊ดขึ้นมา ใหม่ก็เลยต้องมาตอบพี่ๆนะคะ แล้วก็คือ พี่เขาบอกว่า ไม่มีอะไรให้เหมือนเขานะคะ เขาเลยไม่ตอบนะคะ คือใหม่บอกเลยว่า ไม่ว่าพี่คนไหนจะให้ของหรือว่าไม่ให้ของใหม่ตอบทุกคนเลยนะคะ มีอะไรถามมา มีอะไรที่จะคุยมาได้เลย ถ้าเกิดใหม่ว่างใหม่จะตอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะพี่ท่านไหนจะส่งของมาก็แล้วแต่พี่ไปถามได้เลยนะคะ บางทีใหม่ไม่ว่างใหม่ก็ไม่ได้ตอบพี่เขานะคะ ที่พี่เขาส่งของมาให้หรือว่าไม่ส่งมาให้แบบนี้นะคะ ถ้าใหม่ว่างใหม่ก็จะตอบอยู่แล้วนะคะ คือเรื่องนี้ไม่ได้เห็นว่าใครส่งของมาเท่านั้นที่ใหม่จะตอบนะคะ หรือว่าใครไม่ส่งของมาใหม่จะไม่ตอบเลยแบบนี้มันไม่ใช่นะคะ คือใหม่อ่านตรงนี้ความรู้สึกของใหม่อ่ะมันปี๊ดขึ้นมาเลยนะคะ ที่ใหม่จะต้องออกมาตอบพี่ท่านหนึ่งนะคะ ที่แบบ พูดแบบนี้พี่ไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าใหม่คงอาจจะไม่ว่างมั้งอะไรแบบเนี้ย คือช่วงนี้นะคะ ใหม่บอกเลยว่าใหม่เหนื่อยสุดๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องพ่อไม่สบายนะคะ แล้วก็ ต้องทำงานตักข้าวนะคะ เป็น70เป็นไม่ใช่70นะ ตั้ง700กว่าถุงนะคะ ที่ใหม่ต้องมาช่วยแม่ตักข้าวนะคะ คือ ต้อง คือใหม่ให้ความสำคัญกับทุกๆคนนะคะ ไม่ใช่ว่า คือ ใหม่เห็นคนนี้ดีกว่า เห็นคนนู้นดีกว่านะคะ พี่ต้องเข้าใจใหม่นิดนึงนะคะพ่อใหม่ไม่สบายนะคะ ใหม่ต้องพาพ่อไปหาหมอทุกเย็นนะคะ ทุกเย็น 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นใหม่ต้องพาพ่อไปหาหมอนะคะ คือวันนี้ใหม่จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าพ่อไปหาหมอที่ไหนแล้วก็เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวพาไปชมที่คลินิกนะคะ คือตื่นเช้ามาเนาะแทนที่เราจะแบบมีกำลังใจอะไรแบบนี้เนาะแต่กลับมาเจอข้อความแบบนี้ไม่รู้สึกน้อยใจมากเลยนะคะ ใหม่บอกเลยนะคะถ้าใครทักมาจู้จี้จุกจิกหรือว่าพูดคุยที่แบบไม่ค่อยเป็นอะไรอะไม่ค่อยทำให้เรามีกำลังใจแบบนี้นะคะใหม่จะบล็อกทิ้งเลยนะคะใหม่ไม่สนว่าใครจะส่งของหรือไม่ส่งของให้นะคะถ้าเกิดใครที่แบบเข้ามาแล้วก็ทักแบบ คุยแบบไม่รู้เรื่องหรือว่าทักแบบ จุกจี้จิกจิกนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างที่มันไม่ใช่คำพูดที่ให้กำลังใจหรือว่าคำพูดที่แบบ ที่มันไม่มีประโยชน์อะไรแบบนี้นะคะใหม่ก็จะบล็อกทิ้งเลยนะคะใหม่บอกตรงนี้ก่อนเลยนะคะคืออย่าบอกว่าใหม่ใจร้ายนะคะใหม่ก็บอกตรงๆว่าถ้าเกิดใหม่เจอแบบนี้นะคะใหม่ก็จะบล็อกทิ้งเลยคือมันไม่ทำให้เราแบบจิตใจที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ คือถ้าเกิด มีอะไรก็ถามกันมาได้นะคะถามกันมาได้ถ้าใหม่ว่างใหม่ก็จะตอบทุกคนเลยนะคะถ้าเกิดพี่เขาแบบไม่ได้ถามอะไรเลยแค่แบบทักมาเล่นๆหรือว่าส่งข้อความสติกเกอร์มาอะไรแบบนี้ ใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงนะคะก็คือใหม่ก็ตอบว่ากดไลค์ไปให้กดอะไรไปให้แบบนี้นะคะไม่ว่าจะส่งสติกเกอร์กลับคืนอะไรแบบนี้นะคะ พี่ไปถามได้เลยนะคะ พี่ที่ส่งของมาให้ใหม่นะคะแล้วก็ พี่เขาถามเข้ามาใหม่ก็ยังไม่ได้ตอบเลยนะคะที่พี่เขาส่งของเข้ามาเนาะแต่ถ้าใหม่ว่างแล้วก็พี่เขาส่งอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยใหม่ก็จะเข้าไปเลื่อนๆไม่ว่าจะข้อความยาวแค่ไหนใหม่ก็จะเข้าไปเลื่อนๆแล้วก็มีอะไรที่ใหม่จะต้องตอบใหม่ก็ตอบกันทุกคนนะคะเข้าไปถามได้เลยนะคะ คือใหม่ก็ให้ความสำคัญกับ พี่ๆทุกคนเลยนะคะไม่ใช่แบบใหม่ไม่ได้ให้ความสำคัญคนใดคนหนึ่งแบบนี้นะคะทุกวันนี้ใหม่ก็เหนื่อยเต็มที่แล้วเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะถ้าเกิดใหม่ไม่มาตอบเรื่องนี้ใหม่ก็ไม่สบายใจบางท่านก็คอมเมนต์มาว่าเราไม่มีของอะไรจะให้นะคะคือใหม่อะไม่ได้คิดจะได้ของสิ่งของอะไรจากพี่ๆนะคะแค่มาพูดคุยหรือว่ามาเห็นกันหรือว่าใหม่ สื่อสารออกทางคลิปแล้วก็พี่ๆเขามาทักทายหรือว่ามาให้กำลังใจอะไรแบบนี้ใหม่ก็ดีใจมากสุดแล้วนะคะดีใจสุดๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องมีของให้ไม่จำเป็นจะต้องให้ของอะไรนะคะ คือสิ่งที่พี่เขาให้มาก็คือเป็นน้ำจิตน้ำใจของพี่เขาอันนี้คือใหม่ไม่ห้ามนะคะถ้าจะให้ของอะไรก็ใหม่ก็ไม่ได้ห้ามนะคะก็อย่าให้มีผลกระทบหรือว่าอย่าให้มีปัญหากระทบต่อใหม่ก็แค่นั้นเองนะคะคือ ใหม่ไม่ ได้สนใจว่าใครจะให้ของหรือไม่ให้ของแบบนี้นะคะก็ คือ สำหรับใครที่ให้ของหรือส่งของมาให้ใหม่ใหม่ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีของให้นะคะใหม่ก็ไม่เป็นไรนะคะคือใหม่ไม่ได้ที่ต้องการจะอยากได้ของจากพี่ๆนะคะแค่ได้น้ำใจก็ดีใจมากสุดแล้วนะคะก็คือฝากไว้แค่นี้นะคะฝากไว้ให้คิดนะคะว่าแต่ละวันใหม่ต้องทำอะไรบ้างแบบนี้นะคะเนาะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ